สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังวันนี้แอดมีซีรีส์จีนสนุกสนุกโรแมนติกดราม่า Romance แรงพยาบาท เรื่องราวความรักของคุณหนูหลินประธานพันล้าน กับบอดี้การ์ดหนุ่มสุดเท่ที่พร้อมดูแลเธอ 24 ชั่วโมง แต่ตัวตนที่แท้จริงของเขากลับไม่ธรรมดา บางทีความรักมันอาจเป็นแค่ยาพิษจริง ๆ ก็ได้ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับฟังสปอยฟินๆกันได้เลยค่ะ เปิดฉากมาที่โรงพยาบาล ผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆ ลืมตาขึ้นมองไปรอบตัวในความมืด เธอคือหลินเหยียนนางเอกของเรื่อง มีชายอีกคนเปิดประตูห้องคนไข้เข้ามาแต่กลับไม่เจอใคร นางเอกวิ่งหนีจนไปเจอกับรถยนต์คันหนึ่งที่ขับผ่านมาจึงขอร้องให้ช่วย แต่เธอกลับโดนชายคนนั้นล็อกไว้ เวลาเดียวกันนั้นก็มีมอไซค์วิ่งเข้ามาด้วยความเร็ว ชายคนที่ตามหาเธอในห้องคนไข้ก็จอดรถมอเตอร์ไซค์เขาคือเสี่ยวม่อ พระเอกของเรื่อง เขาหันมาบอกให้ปล่อยตัวนางเอก จากนั้นก็พุ่งเข้าจัดการชายคนนั้นอย่างไร้ความปราณี เมื่อจัดการชายคนนั้นแล้วก็หันหน้ามองนางเอก ภาพตัดมาตอนที่เขาซ้อมมวย จากนั้นก็ไปอาบน้ำด้านนางเอกลืมตาขึ้นมองไปรอบตัว ส่วนพระเอกก็ออกมาจากห้องน้ำแต่นางเอกนั้นซ่อนอยู่ด้านหลังคิดจะจัดการกับเขา แต่พระเอกก็รู้ทัน จัดการรวบแขนนางเอกกดลงกับเตียงทำตัวให้มันดีๆหน่อย ภาพย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนที่งานแต่งงาน ตอนที่เจ้าบ่าวกำลังจะจูบเจ้าสาว ผู้หญิงคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้น เดี๋ยวก่อน เธอรีบเดินเข้ามากลางเวทีหยิบเอาใบไม้ออกจากชุดนางเอก พวกคุณนี่ยังไงชุดสกปรกขนาดนี้ยังมองไม่เห็น ผู้จัดจึงกล่าวขอโทษ นางเอกก็ทักทาย ลีลี่เธอมาแล้วเหรอ ฉันคิดว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว ลีลี่ยิ้มรับ เธอเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉันเลยนะ จากนั้นก็สวมกอดนางเอกและจ้องไปที่เจ้าบ่าว คู่หมั้นของเธอนี่ยังไงกัน ชุดเธอสกปรกก็ไม่ดูให้เลยสักนิด คุณจะต้องดูแลเธอให้ดีนะคะ หากว่าคุณรังแกเธอแล้วก็ฉันไม่ปล่อยคุณแน่ ผู้จัดบอกว่าการซ้อมจบแค่นี้ พิธีจริงเริ่ม1 ทุ่ม นางเอกจึงขอให้ถ่ายภาพรูป3คน ลีลี่เลื่อนมือไปจับมือเจ้าบ่าวพร้อมส่งสายตาเจ้าชู้ไปให้เขาจากนั้นก็ถ่ายรูปร่วมกัน พ่อคะ หนูจะแต่งงานแล้ว เรื่องนี้พ่อผิด เฉิงจวินนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อคิด เขาดีกับหนูและมีความสามารถในการดูแลบริษัทได้ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ หนูจะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลกใบนี้เลย นางเอกพูดกับกรอบรูปที่เธอถ่ายคู่กับพ่อ ด้านเฉิงจวินก็พุ่งตัวเข้าหาลีลี่ ทำบ้าอะไรเนี่ย ลีลี่อ่อยเขากลับ ทำไมล่ะคะ ไม่ชอบเหรอ เขาลูบต้นขาเธอ ถ้าถูกจับได้ขึ้นมาจะทำยังไง ผมอดทนมาทั้งหมดก็เสียเปล่าละสิ ลีลี่ลุกขึ้นถอดเสื้อเขาออก ยิ่งอันตรายมันก็ยิ่งน่าตื่นเต้น แล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างดูดดื่ม ด้านนางเอกก็ได้รับข้อความบอกว่ามีของขวัญมอบให้อยู่บนโต๊ะ นางเอกเปิดดูก็เป็นการ์ดห้องพัก เมื่อเธอเข้าไปในห้องนั้นกลับพบเสื้อผ้ากองอยู่ที่พื้น และได้ยินเสียงเชิงจวินเรียกลีลี่ เธอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นว่าพวกเขากำลังนัวเนียกันอยู่ นางเอกเสียใจมากจึงรีบเดินหนี เขาก็วิ่งตามมาอธิบายและขอโอกาส ลีลี่ก็ตามมาด้วย บอกว่าเราไม่ได้มีอะไรกัน นางเอกเข้าใจผิด แต่นางเอกก็มองไปเห็นว่าเธอสวมแหวนของนางเอกอยู่ จึงพยายามแย่ง และตบหน้าเธอไปอย่างแรง ลีลี่ก็โกรธมากผลักนางเอกจนเกือบจะตกจากดาดฟ้า โชคดีที่เชิงจุ้นจับแขนเธอเอาไว้ได้ ตอนที่พยายามจะดึงตัวเธอขึ้นมา ลีลี่ขู่ว่านางเอกรู้เรื่องของเราแล้ว ถ้าเราไม่จัดการกับเธอเราได้จบเห่แน่ นางเอกขอร้องให้เขาช่วยทั้งน้ำตา แต่เชิงจวินกลับปล่อยมือเธอ ยกโทษให้ฉันด้วยนะ จากนั้นก็มีข่าวประกาศ ล่าสุดหลินเหยียนประธานหลินซื่อกรุ๊ปเกิดอุบัติเหตุพลัดตกตึกในวันแต่งงาน ตอนที่ทั้งสองขึ้นไปถ่ายรูปเซลฟี่กันบนดาดฟ้า ตอนนี้เธออยู่ในอาการโคม่าถาวร เนื่องจากสมองได้รับความเสียหายรุนแรง หลินซื่อกรุ๊ปตอนนี้ตกอยู่ภายใต้การดูแลของคู่หมั้น อดีต CEO หม่าเชิงจวิน จากนั้นเขาก็ไปที่บริษัทรับตำแหน่งประธานคนใหม่โดยมีลีลี่เป็นผู้ช่วยข้างกาย แล้วทั้งสองก็แวะมาเยี่ยมนางเอกที่โรงพยาบาล ลีลี่หันมองนางเอก เธออยากให้ฉันมีความสุขมาตลอดนี่ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันกับเชิงจวินน่ะมีความสุขกันมาก และเข้าไปจูบเขาทันที เขาบอกว่ารอให้งานแถลงข่าวพรุ่งนี้ราบรื่น เราก็โอนทรัพย์สินที่เหลือมาเป็นของเราได้สำเร็จ ลีลี่ถามกลับว่าเราจะได้เปิดตัวกันแล้วใช่ไหม แต่เขาปฏิเสธ ถึงนางเอกเป็นผัก ผมก็ยังเป็นคู่หมั้นของเธออยู่ พอลีลี่เรียกร้องมากเข้า เขาก็โมโหและเดินออกไป ลีลี่จึงโทรหาบอดี้การ์ด ฉันไม่อยากได้ยินข่าวอะไรเกี่ยวกับนางเอกอีก คงรู้นะว่าต้องทำยังไง บอดี้การ์ดคนนั้นก็คือคนที่ล็อกคอนางเอกเมื่อคืนนี้ จากนั้นภาพก็ตัดมาปัจจุบัน พระเอกเดินเข้ามาเทนมให้นางเอก เมื่อวานนี้นายช่วยฉันไว้ นายไปทำอะไรที่นั่น เขาบอกว่าผมแค่บังเอิญผ่านมาเท่านั้น แต่นางเอกก็ไม่เชื่อ นายเป็นอะไรกับเฉิงจวิน เขายิ้ม ลืมแล้วเหรอ ปีนั้นเฉิงจวินเป็นคนให้คุณไล่ผมออก นางเอกถามต่อว่า แล้วหลังจากนั้นเขาไปที่ไหน พระเอกคิดว่ามันไม่สำคัญ และส่งนมให้เธอดื่ม แต่นางเอกก็ร้องจะกลับบ้าน ฉันจะไปหาคุณอา ไปหาลูกน้องของพ่อก็ได้ พระเอกทักว่าเชิงจวินน่ะเปลี่ยนหมดทุกอย่างแล้ว ทั้งบนทั้งล่างบริษัททั้งหมดล้วนเป็นคนของเขา คุณไม่มีบ้านให้กลับตั้งนานแล้วนะ เชิงจวินกับลีลี่อยู่ที่บ้านของคุณทุกวัน ผ่านเงินของคุณ ต่อให้คุณได้อำนาจบริษัทกลับคืนมามันก็ไม่มีประโยชน์ เขาโอนย้ายทรัพย์สินส่วนใหญ่ไปนานแล้ว ลินซื่อกรุ๊ปตอนนี้ก็เป็นแค่เปลือกกลวงๆเท่านั้นแหละ บางทีผมอาจจะช่วยคุณได้ นางเอกปฏิเสธและขอให้เขาไปส่งที่บริษัท ภาพตัดมาที่งานแถลงข่าว เชิงจวินกำลังประกาศข่าวดีกับทุกคน นางเอกเดินเข้ามาในงาน เธอจัดการเชิงจวินอย่างไม่ลังเลท่ามกลางสายตาทุกคน แต่ทั้งหมดนั้นก็เป็นแค่นางเอกคิดเท่านั้น ในความเป็นจริง เธอเดินเข้าไปบอกเขาว่า ฉันตื่นมาก็จำอะไรไม่ได้เลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เชิงจวินจึงรีบโอบเธอ หันไปบอกกับนักข่าวทุกคนว่า เพราะความจริงใจของผมทำให้สวรรค์ซาบซึ้งใจ คู่หมั้นของผมตอนนี้ตื่นขึ้นมาอย่างมหัศจรรย์ นางเอกอ้อนขอให้เขาพากลับบ้าน เขาจึงกอดเธอและส่งสายตาบอกให้ลีลี่รีบกลับไปจัดการที่บ้านทันที ตอนที่นางเอกนั่งรถออกมานั้น เขาก็โน้มน้าวใจให้นางเอกไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลก่อน บ้านยังไม่สะอาด นางเอกจึงทักว่านี่คุณไม่ได้ซ่อนใครเอาไว้ที่บ้านหรอกใช่ไหม เขารีบปฏิเสธและหัวเราะกลบเกลื่อน นางเอกยิ้ม ฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าคุณเป็นคนดี เดี๋ยวกลับไปทำความสะอาดบ้านด้วยกันนะคะ ส่วนลีลี่ก็วิ่งวุ่นเก็บของจนหัวฟู พอนางเอกเข้ามาถึงบ้านก็ทักว่าที่นี่ไม่มีคนอยู่มานานแล้วจริงๆนะหรอ เขารีบพูด กลัวเห็นของแล้วคิดถึงคนน่ะ บ้านหลังนี้ผมยังไม่กล้าเข้ามาเลย นางเอกทักว่าแต่มันดูสะอาดมากเลยเหมือนกับว่ามีคนอยู่ตลอด เขาแก้ตัวว่าเขาหาป้ามาทำความสะอาดบ้าน เพราะรู้ว่าบ้านหลังนี้สำคัญกับนางเอกขนาดไหน เธอมองไปเห็นชั้นในอยู่ใต้หมอน เขารีบโผเอาตัวไปหยิบมันมาเช็ดหน้าและบอกว่าผ้าคีริ้วน่ะ และมองไปด้านหลังก็เจอลีลี่อยู่หลังโซฟา เขาจึงรีบกดหัวเธอลง นางเอกทักว่าฉันได้กลิ่นบางอย่าง และเดินเข้ามาใกล้โซฟา เหมือนว่าได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิง ลีลี่ก็พยายามคลานหนี เขาทักว่าไม่มีผู้หญิงคนอื่นในบ้านนี้นอกจากป้าทำความสะอาดแล้ว นางเอกจึงขอตัวไปดูข้างบนต่อ เวลานั้นเฉิงจวินก็รีบผลักลีลี่ออกจากบ้าน นางเอกตะโกนทักหาลีลี่ ฉันเห็นรถเธอจอดอยู่ที่สวนจากชั้นบนน่ะ คันนั้นฉันเป็นคนซื้อให้เธอนี่ และรีบเดินออกมาทักทายลีลี่ด้านนอก เพิ่งมาถึงเหรอ ลีลี่ลนลานรีบตอบว่าฉันเป็นห่วงเธอน่ะก็เลยรีบตามมา นางเอกยิ้มดีใจที่มีเพื่อนดีๆแบบเธอ แต่เธอไม่ใส่รองเท้ามาเหรอ ลีลี่ก็รีบแก้ตัวว่าฉันรีบจนลืมรองเท้า และพูดถึงเรื่องงานที่บริษัท นางเอกจึงขอให้เชิงจวินรีบไปจัดการ ทั้งสองคนก็ออกไปด้วยกัน นางเอกจดจำได้ทุกเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนนั้นทรยศเธอ เธออาบน้ำส่องกระจกและบอกกับตัวเอง พ่อคะ หนูผิดไปแล้ว หลินซื่อกรุ๊ปเป็นสิ่งที่พ่อทุ่มเทมาทั้งชีวิต หนูไม่มีทางยอมให้เฉิงจวินทำลายมันแน่ หนูจะให้เขาคืนของที่เอาไปกลับมาให้หมด ความลำบากที่ฉันเคยได้รับ ฉันจะให้พวกเธอชดใช้คืนเป็น10เท่า จากนั้นนางเอกก็มาฟิตร่างกาย ส่วนเฉิงจวินก็รีบไปถามหมอ โอกาสฟื้นฟูของผู้ป่วยที่เป็นผักนั้นต่ำมาก แต่ก็พอจะมีโอกาส นางเอกนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมาก แต่เรื่องการสูญเสียความทรงจำไปนั้นอาจเกิดขึ้นตอนที่ผู้ป่วยเกิดความเจ็บปวดเฉียบพลัน สมองจึงเลือกลบความทรงจำนั้นไป หากโดนกระตุ้นจะเกิดโรคเครียด หากเจออะไรที่สะเทือนใจก็อาจแสดงออกด้วยปฏิกิริยาที่รุนแรง และแน่นอนมันอาจทำให้ความทรงจำของเธอกลับคืนมา ตอนนั้นเชิงจวินได้รับข้อความบางอย่าง เขาจึงรีบออกไป ด้านลีลี่มาชวนนางเอกออกไปเดินเล่น และพามาที่ห้องเดิมที่ครั้งก่อนนางเอกจับได้ว่าทั้งสองคนเล่นชู้กัน ลีลี่ถามว่าเธอจำอะไรได้บ้างไหม พร้อมกับเล่าเรื่องของขวัญที่เธอเตรียมเอาไว้ให้และเรื่องบนดาดฟ้า เธอลืมมันไปหมดแล้วจริงๆนะหรอ นางเอกนั้นโมโหจิกหัวลีลี่กดลงกับชักโครกด้วยความโกรธ เฉิงจวินรีบพุ่งเข้ามาห้าม เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย นางเอกก็ทำเป็นเพิ่งได้สติ ทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเดินไปจับลีลี่ ทำไมตัวเธอถึงได้เปียกแบบนี้ล่ะ ลีลี่กรีดร้อง อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะนางเอกเล่าว่าลีลี่บอกว่าอยากฟื้นความทรงจำก่อนหน้านี้ ฉันจำได้ว่าเธอให้การ์ดเข้าห้องกับฉัน บอกว่ามีของขวัญอยากให้ และมันอยู่ในห้องนั้น ทำไมฉันถึงได้ขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าล่ะ แล้วทำไมถึงได้ตกลงไป เธอกุมหัวตัวเองกรีดร้องด้วยความทรมาน เฉิงจวินจึงปลอบใจว่าอย่าคิดถึงเรื่องเก่าๆเลยนะ จากนั้นเขาก็จัดการลีลี่ ที่แท้ก็เป็นฝีมือเธอเมื่อ3ปีก่อน ลีลี่ตกใจ นี่คุณกล้าตบฉันเพราะเธอเหรอ เขาพูดต่อ นางเอกเป็นถึงประธานหลินซื่อกรุ๊ปแล้วเธอจะเทียบอะไรติด ถ้าเธอจำเรื่องวันนั้นได้ขึ้นมา เราสองคนได้จบเห่แน่ ลีลี่บอกว่านางเอกแกล้งทำ ฉันว่าเธอไม่ได้ความจำเสื่อมจริงๆหรอก แต่เขาไม่สนว่าจะเสื่อมจริงหรือเปล่า ที่สำคัญก็คืออย่าก่อเรื่องให้ฉันอีก ลีลี่โกรธมาก คิดว่าจะไม่ยอมปล่อยนางเอกไป ด้านพระเอกนั้นเดินมากับเหล่าบอดี้การ์ดและผู้ช่วย พี่เซียวครับ ตอน6โมงเย็นประธานหลี่แห่งฟานย่า เชิญให้คุณเป็นแขกพิเศษร่วมงานเลี้ยงที่ตึก World Financial Tower 2ทุ่มมีนัดกับบริษัทเฮยซุยกัวจี้ที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยทางวิดีโอคอล 4ทุ่มมีนัดดื่มกับประธานจิน เขาถามหามอเตอร์ไซค์คู่ใจ และสั่งยกเลิกนัดเย็นทั้งหมด ผมมีนัดจะออกไปข้างนอก จากนั้นเขาก็ไปพบนางเอก เห็นเชิงจุ้นขโมยหลินซื่อกรุ๊ปไปต่อหน้าต่อตาคุณคิดยังไง นางเอกบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเธอไม่เกี่ยวกับเขา พระเอกจึงยื่นข้อเสนอว่าเขายินดีจะช่วยให้หลินซื่อกรุ๊ปกลับคืนมาเป็นของนางเอก แต่มีเงื่อนไข ถ้าทำสำเร็จผมต้องการหุ้นครึ่งหนึ่งนางเอกทักว่าเขาเอาอะไรมาต่อรอง พระเอกขยับมาใกล้ เพราะบนโลกใบนี้มีผมคนเดียวเท่านั้นที่ช่วยคุณได้ และยังคุ้มครองให้คุณปลอดภัยได้ด้วย แต่นางเอกกลับไม่เชื่อใจเขา หลายปีมานี้นายไปอยู่ที่ไหน พระเอกทักว่าเธอกลัวเหรอ ถ้าคุณอยากรู้ผมจะบอกให้ แต่นางเอกกลับไม่อยากฟัง ถ้านายอยากได้เงินเห็นแก่ที่เคยช่วยฉันไว้ ฉันจะให้นายก็แล้วกัน แต่จะเอาหุ้นไปทำอะไร นี่คงไม่ได้หาทางแก้แค้นที่โดนไล่ออกไปครั้งนั้นหรอกนะ พระเอกถอนหายใจ ถ้าพ่อคุณยังอยู่คงไม่อยากเห็นคุณในสภาพนี้ นางเอกไม่พอใจอย่ามาพูดถึงพ่อฉัน นายไม่ใช่ผู้ช่วยของท่านนานแล้ว และฉันก็ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากนายด้วย พูดจบเธอก็เดินจากไป จากนั้นเธอก็มาแต่งหน้าแต่งตัวจัดเต็ม ขั้นแรกต้องเอาประธานบริษัทกลับคืนมาให้ได้ก่อน เชิงจวินก็มากดกริ่งพร้อมกับมอบดอกไม้ให้นางเอก กล่าวชมว่าวันนี้สวยเป็นพิเศษเลยนะ นางเอกบอกว่าวันนี้เธอจะเข้าบริษัท เขาก็รีบห้ามอ้างว่าผมเป็นห่วงคุณนะ และเรียกอาสะใภ้สามของลีลี่มาดูแลนางเอก เธอยิ้มให้ ฉันเป็นคนดูแลคุณที่โรงพยาบาลเองค่ะ ภาพย้อนกลับไปเธอไม่ได้ดูแลเป็นอย่างดี แต่คอยกลั่นแกล้งนางเอกตอนที่เป็นผักมาโดยตลอดทั้งหยิกทั้งตี ซึ่งนางเอกก็รับรู้เรื่องนี้ด้วย จากนั้นเชิงจวินก็ขอตัวไปประชุม นางเอกจึงเรียกอาสะใภ้มาสอนกฎของตระกูลหลิน พอเธอขยับมาใกล้ นางเอกก็ตบเธอแบบที่เธอเคยทำกับนางเอกไว้ และกล่าวเตือนด้วยคำพูดแบบเดียวกัน เธอก็รีบบอกว่าลีลี่เป็นคนสั่งให้ฉันทำ ตอนนี้เธอคบกับเชิงจวินอยู่ เธอให้ฉันมาเป็นแม่บ้านที่นี่เพื่อจับตาดูคุณ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยจริง ๆ นางเอกถามว่าคุณกล้าพูดเรื่องนี้ต่อหน้าเฉิงจวินไหมล่ะ นี่คือเงิน1 ล้าน อย่าลืมนะว่าฉันเป็นทายาทที่แท้จริงของตระกูลหลิน อาสะใภ้รับเงินและจะทำตามที่นางเอกบอกทุกอย่าง จากนั้นเฉิงจวินกับลีลี่ก็รีบกลับมาที่บ้านด้วยท่าทางรีบร้อน เกิดอะไรขึ้น นางเอกลุกขึ้น อาสะใภ้บอกว่าคุณสองคนแอบคบกัน เขารีบปฏิเสธเป็นพลวัน นางเอกยิ้ม ก็นั่นนะสิคะ คุณเป็นคนรักของฉัน ส่วนลีลี่ก็เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉัน เฉิงจวินรีบต่อว่าลีลี่ที่เธอเป็นคนพาอาสะใภ้มา ลีลี่เข้าไปตบอาสะใภ้อาสะใภ้ก็ตบกลับทั้งสองคนตีกันจนน่วม จากนั้นก็ปั้นเรื่องอธิบายให้นางเอกฟัง นางเอกจึงต่อว่าอาสะใภ้ที่แท้ก็ต้องการเงินนั่นเอง ก็เลยกุเรื่องนี้ขึ้นมา ลีลี่โทษตัวเองที่หาคนไม่ดีมาให้ นางเอกก็ไม่โทษลีลี่ บอกว่าฉันเชื่อใจเธอเพื่อนรัก แต่3 ปีมานี้พวกเธอไปไหนมาไหนด้วยกันคงหลีกเลี่ยงคำนินทาได้ยาก งั้นพรุ่งนี้ฉันจะเข้าบริษัท ข่าวลือนั้นก็คงเงียบไปเอง เชิงจวินจำต้องยอมมอบการตัดสินใจทั้งหมดคืนให้เธอ พอขึ้นรถมาลีลี่ก็ต่อว่าเขา เขารีบหันมอง คิดว่าฉันโง่เหรอ เธอรอดูเรื่องสนุกสนุกได้เลย วันต่อมานางเอกเข้ามาที่บริษัท อาเห็นก็รีบทักทายอย่างดีใจ นางเอกก็ขอให้อาช่วยเข้าข้างเธอในที่ประชุม อาก็ตอบรับทันที จากนั้นในห้องประชุมอาก็ทุ่มเอกสารลงบนโต๊ะ คนของเถิงเฟยกรุ๊ป สมองถูกประตูหนีบไปแล้วเหรอ ที่ดินนี้มันควรขายให้เราตั้งแต่แรก ทำไมถึงได้กลับคำ ผู้ถือหุ้นอีกคนบอกว่าเพราะเปลี่ยนประธานก็เลยไม่เชื่อใจเราและไม่อยากร่วมงานกับเรา นางเอกรู้ทันทีว่านี่คือหลุมที่เชิงจวินขุดเอาไว้รอเธอ ผู้ถือหุ้นคิดว่าต้องพาเชิงจุ้นกลับมาเพราะว่าเถิงเฟยไว้ใจแค่เขาคนเดียวอาก็รีบต่อว่านางเอกเพิ่งจะรับตำแหน่งจะให้ออกเลยได้ยังไงงั้นก็ช่างมันไปสิแค่โครงการเดียวขาดทุนแค่พันกว่าล้านเองอาจะอยู่ข้างหนูจากนั้นพวกเขาก็ทะเลาะกันใหญ่โตจนนางเอกเดินหนีออกจากห้องแล้วนางเอกก็ไปเมาด้วยความเครียดต่อว่าพวกนั้นที่ทรยศตอนที่เดินกลับมายังลานจอดรถก็เจอกับอันธพาล3คนที่ลีลี่จ้างมาตอนทั้ง3คนกำลังจะจัดการนางเอกพระเอกก็เดินออกมาเขาพานางเอกขึ้นรถและปิดล็อกจัดการอันธพาลพวกนั้นอย่างง่ายดายแสนหยวนที่พวกนายได้มาก็เอาไปจ่ายค่าพยาบาลแล้วกันจากนั้นเขาก็รอเจอกับลีลี่คุณเป็นคนส่งคนไปหาเรื่องนางเอกใช่ไหมคุณทำร้ายเธอครั้งแล้วครั้งเล่าคงจะเบื่อชีวิตเต็มทนแล้วสินะคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าผมเป็นใครแต่ควรจะรู้ว่าจากนี้อย่าแตะต้องเธออีกลีลี่ปฏิเสธว่าไม่เคยทำอะไรนางเอกเลยพระเอกจึงขู่จะจัดการเธอถ้ายังกล้าหาเรื่องนางเอกอีกมันจะไม่จบแค่นี้แน่จากนั้นนางเอกก็ตื่นขึ้นเธอมองไปรอบห้องด้านพระเอกนั้นก็มาอบรมเหล่าบอดี้การ์ดนางเอกก็เดินออกมาแต่ว่าชุดของเธอมันไม่ค่อยเรียบร้อยพระเอกจึงสั่งให้ทุกคนหลับตาและรีบเดินเอาสูทมาคลุมให้นางเอกพร้อมกับแบกเธอกลับเข้าห้องไปพอวางเธอลงเธอก็คืนสูทให้นี่คุณตอบแทนผมแบบนี้เหรอผมเป็นคนช่วยคุณเมื่อคืนนี้นะนางเอกก็นึกออกแล้วใครให้คุณพาฉันมาที่นี่ล่ะพระเอกยิ้มให้ก็เมื่อคืนคุณเมามากผมไม่รู้จะกลับยังไงถ้าหากไม่พามาที่นี่ให้ผมเปิดห้องเหรอนางเอกถึงกับเขินช่างเถอะฉันให้อภัยนายก็ได้พระเอกขยับเข้ามาใกล้ไม่สงสัยเลยเหรอว่าคุณเปลี่ยนชุดได้ยังไงนางเอกรีบขยับตัวออกก็ไม่ได้อยากรู้นี่แล้วที่นี่บริษัทนายเหรอนายไม่ได้เป็นมาเฟียใช่ไหมเนี่ยเขาก็หัวเราะคุณคิดไปไกลเชียวนี่คือบริษัทที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยระดับสากลถูกกฎหมายนางเอกคิดว่ามีคนอยากลอบทำร้ายเธอฉันต้องการคนคอยช่วยเหลือแต่ตอนนี้คนในบริษัทไม่มีใครเชื่อถือได้เลยสักคนเขาถามว่าเชื่อใจเขาแล้วเหรอนางเอกคิดว่าเขาช่วยเธอเอาไว้ถึง2ครั้งคงไม่คิดร้ายกับเธอหรอกฉันจะเดิมพันกับคุณสักครั้งข้อตกลงเรามาคุยกันใหม่ตอนนี้ฉันเป็นประธานก็แค่เปลือกให้อะไรคุณยังไม่ได้แต่ถ้าเรื่องนี้จบลงแล้วฉันจะให้หุ้นของหลินซื่อ 15% เขาตอบรับว่ามันต่างจากที่เขาขอเอาไว้เยอะทำไมผมต้องยอมรับเงื่อนไขของคุณด้วยเธอยืนยันว่าให้มากเท่าที่ให้ได้แล้วและมีเงื่อนไขอีกข้อนายเคยช่วยพ่อฉันยังไงวันนี้ก็ช่วยฉันแบบนั้นพระเอกลุกขึ้นเข้ามาใกล้ผมเคยเป็นผู้ช่วยและบอดี้การ์ดให้นายท่านหลินคุณอยากให้ผมดูแลคุณเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว 24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับนางเอกจ้องตาเขาแต่ผู้ช่วยก็เดินเข้ามาตามบอกว่าดาราสาวมาหาถึงที่อีกแล้วครับผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาโวยวายเสียงดังเสี่ยวม่อทำไมไม่รับโทรศัพท์ฉันและถอดแว่นตามองนางเอกเธอเป็นใครทำไมถึงได้ใส่เสื้อผ้าของคุณทั้งสองคนมองหน้ากันแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรจากนั้นเธอก็ถามว่าเมื่อไหร่พระเอกจะยอมเป็นบอดี้การ์ดให้เธอแค่คุณรับปากทรัพย์สินทั้งหมดรวมถึงหุ้นบริษัทจะเป็นของคุณแล้วก็หยิบเอาสัญญาโอนหุ้นวางลงเธอเดินไปอ้อนให้เขาดูแลเธออย่างใกล้ชิดทุกวันนางเอกมองแล้วถึงกับส่ายหน้ามองบนแล้วพระเอกก็เดินมาหานางเอกเปรียบเทียบข้อเสนอที่คุณให้คุณคิดว่ายังไงดาราสาวได้ยินแบบนั้นก็รีบพูดว่าฉันจะให้เพิ่มกว่าเธออีก2เท่าพระเอกก็ขอให้เธอรับเงื่อนไขข้อนึงแล้วจะยอมไปด้วยพอนางเอกถามว่าเรื่องอะไรเขาก็ตอบกลับว่าตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกแต่คุณกล้าเดิมพันกับผมไหม นางเอกพยักหน้ารับ เขาจึงขอให้เธอช่วย พอนางเอกพยักหน้ารับก็รีบโอบเอวนางเอกทันที ผมจะเป็นบอดี้การ์ดให้คนรักของผมคนเดียวเท่านั้น และโอบหัวนางเอกกดลงที่ไหล่กว้างของเขาทำให้ดาราสาวโกรธและเดินหนีไป ด้านเฉิงจวินก็ได้รับรูปนางเอกใกล้ชิดกับพระเอกอยู่บนรถ ส่วนพระเอกเดินมาส่งนางเอกขึ้นรถ เปิดประตูคาดเข็มขัดให้อย่างใกล้ชิด พอเขาจ้องนางเอกก็หลบสายตา ด้านเฉิงจวินที่มองอยู่ก็ทนไม่ได้ทำตัวเป็นหมาหวงก้าง เอาไม้ช็อตยุงเดินตรงมาที่รถของพระเอก แต่พระเอกจัดการเขาอย่างง่ายดาย เอาไม้ตียุงนั้นฟาดเขากลับหลายทีจนเขาหน้าแหก นางเอกต้องพาเฉิงจวินมาประคบแผลให้ จะไปโรงพยาบาลไหม เขาปฏิเสธ แล้วคุณมาอยู่กับเซียวม่อนี่ได้ไง นางเอกหันมอง คุณดูเปลี่ยนไปนะ เมื่อก่อนเชื่อใจฉัน ตอนนี้สงสัยฉันทำไม วันก่อนฉันเจอพวกอันธพาล โชคดีนะที่ได้เขาช่วยไว้ ฉันอยากปลอดภัยนะ เชิงจวินก็อาสาจะหาบอดี้การ์ดคนอื่นให้ ผมคิดว่าเขาคิดไม่ซื่อกับคุณ นางเอกบอกว่าเขาคิดมากเกินไปแล้ว เธอยังไม่เคยคิดเรื่องเขากับลีลี่เลย แล้วรู้ได้ยังไงคะว่าเราอยู่ที่นี่ เขากลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบ จากนั้นเชิงจวินก็ไปจัดการกับลีลี่ ที่เธอสั่งให้คนไปลอบทำร้ายนางเอกจนตอนนี้มีเสี่ยวม่ออยู่ข้างกาย เขาเคยเป็นผู้ช่วยพิเศษควบตำแหน่งบอดี้การ์ดให้พ่อนางเอก ได้ยินว่าเคยเข้าร่วมกองทัพทหารรับจ้างต่างประเทศมาด้วย ไม่รู้ว่า2 ปีนี้เจ้าหมอนี่ไปที่ไหนมา แต่ประเด็นก็คือเขาจำนางเอกมาโดยตลอด ยากมากกว่าที่ฉันจะทำให้นางเอกไล่เขาออกไปได้ แล้ววันนี้เขาก็กลับมา เขาอาจทำให้แผนของเราพัง จากนั้นนางเอกก็เดินเข้าบริษัทโดยมีบอดี้การ์ดสุดหล่ออย่างพระเอกเคียงข้าง ทำเอาสายตาคนทั้งออฟฟิศจับจ้องมา เฉิงจวินพูดขึ้น ฉันเห็นแก่หน้านางเอกหรอก และยื่นมือไปจับเขา ตอนแรกก็บีบมือพระเอกแรง ตอนหลังโดนเขาบีบกลับแรงจนตัวเองเจ็บมือ จากนั้นพวกเขาก็เข้าห้องประชุม เชิงจวินรีบห้ามพระเอกไม่ให้เข้าไป เขาจึงรออยู่หน้าห้อง จากนั้นทุกคนก็กดดันให้นางเอกออกจากตำแหน่ง เพื่อให้การซื้อขายกับเทิงเฟยสำเร็จ นางเอกยิ้ม เกรงว่าคงต้องทำให้ทุกคนผิดหวังแล้วล่ะค่ะ แต่ทางเทิงเฟยยินดีขายที่ดินให้กับหลินซื่อแล้วนะ แต่ฉันปฏิเสธไป เพราะที่จริงแล้วที่ดินผืนนั้นมีปัญหา และปาแฟ้มลงกลางโต๊ะ ใจกลางที่ดินผืนนั้นมีศาลบรรพชนอยู่ ชาวบ้านไม่ยินยอมรื้อถอนมันอย่างแน่นอน หากว่าเราดื้อซื้อมันมาก็สร้างอะไรไม่ได้ เท่ากับว่าเอาเงินพันล้านไปทิ้ง ภาพย้อนกลับไปเป็นพระเอกที่หาข้อมูลนี้มาให้ เบื้องหลังคนที่ควบคุมเถิงเฟยไว้เป็นบริษัทต่างชาติ และเบื้องหลังนั้นก็ยังมีบริษัทนอกอาณาเขตควบคุมหุ้นอยู่ บอสก็คือเฉิงจวิน เขาต้องการเข้าซื้อที่ดินรกร้าง ด้วยราคาต่ำ แล้วเปลี่ยนมือโดยใช้ราคาสูงในการซื้อขายกับหลินซื่อเพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง หากคุณซื้อมันก็เท่ากับมอบเงินให้เขา หากไม่ซื้อเขาก็จะหาข้ออ้างผลักคุณออกจากตำแหน่ง ภาพตัดมาปัจจุบัน นางเอกหันไปถามอาว่าปัญหาใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยรู้เลยเหรอ ตามกฎบริษัทแล้วต้องถูกไล่ออก เขาอึกอักและโบยมาที่เชิงจวิน บอกว่าเขาเป็นคนเจรจาและต่อว่าเขาอีกต่างๆ นานา นางเอกขอให้พวกเขาหยุดเถียงกัน ยังไงก็แก้ปัญหานี้ได้ทันเวลา แต่ว่าเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ จากนั้นเชิงจวินก็มาขอให้ลีลี่ลาออก พร้อมกับโน้มน้าวใจเธอต่างๆ นานา ตอนลูบใบหน้าปลอบโยนเธออยู่นั้น นางเอกเดินเข้ามาเห็น เขาจึงต้องรีบเปลี่ยนท่าทีและตบหน้าเธอไปอย่างแรง นางเอกเข้ามาต่อว่าเชิงจวินและรีบปกป้องลีลี่ อย่าโกรธเขาเลยนะ นี่เป็นการตัดสินใจของฉัน เธอเองก็อย่าโกรธฉันเหมือนกัน ถ้าฉันไม่ทำก็ไม่รู้จะให้คำตอบกับเหล่าคณะกรรมการยังไง ฉันรู้เธอดีกับฉันขนาดนี้เธอคงไม่โกรธฉันหรอกเนาะและขอให้เชิงจวินไม่โกรธลีลี่เหมือนกันฉันมีประชุมฝากคุณไปส่งเธอด้วยนะลีลี่จำต้องเล่นละครตบตานางเอกแกล้งกอดและเข้าใจแต่พอนางเอกไปก็ปรี๊ดแตกจนเชิงจวินต้องรีบเอามือมาปิดปากจากนั้นอาก็รีบแนะนำนางเอกอย่างเป็นทางการกับทุกคนเมื่อนางเอกเดินเข้ามาทุกคนก็ปรบมือและให้การยอมรับในคืนนั้นลีลี่ก็มาอ้อนเชิงจวินเขายังสงสัยว่านางเอกรู้ได้ยังไงว่ามันมีปัญหาหรือว่าเธอไปเจอบางอย่างเข้าฉันคงต้องรีบแต่งงานกับเธอแล้วฉันจะได้หุ้นของเธอมาครึ่งนึงมากกว่าที่ฉันตั้งใจเอาไว้อีกลีลี่รีบโวยวายว่าแล้วเธอจะทำยังไงต่อเขาจ้องหน้าคุณรู้ไหมว่าผมชอบอะไรในตัวคุณเพราะว่าคุณรู้จักหน้าที่3 ปีก่อนคุณเป็นแค่พนักงานต้อนรับผมดันคุณจนคุณได้มาเป็นผู้ช่วยผู้บริหารหรือว่าเมื่อก่อนผมดีกับคุณเกินไปที่ผมต้องแต่งงานเพื่ออนาคตของเรานะเอาแบบนี้เราไปพักผ่อนกันสักวัน2วันแต่ลีลี่กลับไม่สนฉันไม่อยากให้คุณแต่งงานกับเธอเวลานั้นนางเอกโทรเข้ามาพอดีเขาจึงรีบบอกว่าทำโอทีอยู่ที่บริษัทนางเอกตอบกลับว่าเธอจะเอาของว่างยามดึกมาให้เดี๋ยวฉันจะถึงแล้วเป็นเด็กดีนะคะเขารีบลุกขึ้นอย่างลนลานนางเอกก็ถอนหายใจเศร้าเมื่อก่อนบอกฉันเสมอว่าทำโอทีอยู่กับลีลี่ไม่คิดเลยว่าจะทำโอทีกันบนเตียงพระเอกกล่าวปลอบใจเซิงจวินต้องมีลูกไม้อะไรออกมาอีกแน่แล้วก็หยิบเอาสร้อยข้อมือออกมาบอกว่าให้เธอนางเอกไม่ยอมรับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องตัดสินใจคุณรับไซเรนนี้เอาไว้และใส่มันติดตัวตลอดเวลาผมสั่งทำให้เป็นพิเศษเพื่อคุณเลยนะนางเอกมองมันและถามวิธีใช้พระเอกชี้ไปว่าหากกดตรงนี้ผมจะไปหาคุณทันทีนางเอกเอามือออกไปแบบเขินๆกล่าวขอบคุณและเดินจากไปจากนั้นพระเอกก็มาอาบน้ำส่วนนางเอกก็ฟิตร่างกายจนล้มสัญญาณเตือนดังขึ้นที่นาฬิกาข้อมือของพระเอกเขาจึงรีบใส่กางเกงวิ่งลงมาหานางเอกคุณจะรีบร้อนฝึกเกินไปไม่ได้นะนางเอกบอกว่าเธอต้องทำเพื่อบริษัทแต่พอจะลุกขึ้นก็ดันล้มลงพระเอกก็เลยต้องรับเอาไว้ในอ้อมกอดนางเอกหันไปมองแผ่นหน้าอกกับซิกแพคถึงกับกลืนน้ำลายและหันหน้าหนีพระเอกก็ช่วยทายาให้นางเอกมองบาดแผลตามตัวเขาและถามว่านี่เคยออกรบจริงเหรอเขาบอกว่าคุณเคยดู007ไหมผมเป็น009ตอนนั้นท้องนางเอกก็ร้องขึ้นมาพระเอกเลยเข้าครัวเตรียมทำอาหารให้นางเอกหันมองเขาและยิ้มอย่างมีความสุขแต่พอพระเอกมองกลับมาเธอก็หลบสายตาพอนางเอกได้ชิมก็รีบถามว่านี่มันคืออะไรอ่ะมันไม่อร่อยเลยพระเอกบอกว่าเป็นธัญพืชที่ดีต่อสุขภาพนางเอกไม่ยอมกินเขาเลยใส่น้ำตาลให้เธอกินก็บ่นว่ามันหวานไปพระเอกจึงเติมเพิ่มตอนนี้คงพอดีแล้วนางเอกทักว่าการทำกับข้าวมันนอกเหนือการทำงานไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่พระเอกบอกว่าบริการนี้ฟรีถ้าฟื้นฟูคุณได้ไม่ดีผมก็ล้มเหลวนะสินางเอกทักว่านายจ้างลูกจ้างควรบริสุทธิ์ใจต่อกันนะพระเอกรีบตอบว่าเขาบริสุทธิ์ใจนะหรือว่าคุณไม่และยิ้มให้นางเอกอึกอักและรีบหนีไปนอนจากนั้นก็รีบไปล้างหน้าหายใจแรงบอกกับตัวเองว่าห้ามเชื่อใจผู้ชายคนไหนอีกในตอนนั้นเฉิงจวินโทรมาถามว่านางเอกถึงไหนแล้วแต่เธอกลับบอกว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายคงไม่ได้ไปแล้วในวันต่อมาเฉิงจวินก็อุ้มลีลี่ส่งขึ้นรถตู้ไป ด้านพระเอกก็มารายงานว่าเชิงจวินโอนทรัพย์สินส่วนใหญ่ของบริษัทไปแล้ว ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรบกพร่อง นางเอกคิดว่าเรายังทำอะไรเขาไม่ได้ในเวลานี้ คงต้องรอให้เขาคายทรัพย์สินพวกนี้ออกมาก่อน พระเอกรายงานเพิ่มว่าตอนนี้เขาส่งตัวลีลี่ไปเที่ยวแล้ว ตอนนั้นเชิงจวินก็เข้ามาพอดีบอกว่ามีเรื่องส่วนตัวจะคุยกับนางเอก พระเอกจึงเดินออกไป เชิงจวินก็รีบหยิบเอารูปแต่งงานออกมาทำตัวดราม่าร้องไห้เศร้าใจ และขอเธอแต่งงานอีกครั้ง นางเอกกลับเอามือออก ฉันไม่รู้สึกเลยว่าคุณรักฉัน ตั้งแต่ฟื้นจากโคม่ามาก็เกิดเรื่องราวมากมาย ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่เราจะไปเที่ยวด้วยกัน บ่มเพาะความรู้สึกของเราหน่อย ฉันจะวางแผนเรื่องนี้ให้เอง คุณก็แค่ผ่อนคลายไปกับมัน ตอนที่ออกเดินทางลีลี่ก็ส่งข้อความมาบอกเชิงจวินว่าเธอถึงโรงแรมแล้ว จากนี้คุณต้องชดใช้ฉันอย่างดี แล้วรถก็จอดหน้าโรงแรมถึงแล้วค่ะ เชิงจวินหันมองโรงแรมและรูปที่ลีลี่ส่งมากลับกลายเป็นสถานที่เดียวกัน เขารีบเดินตามนางเอกอ้างเหตุผลต่างๆ นานาให้ย้ายโรงแรม แต่เมื่อมองไปด้านหลังกลับเห็นลีลี่กำลังเดินมา จึงรีบเอาร่มออกมากางบอกว่าร่มนี้มันปราณีตมากเลยนะ จากนั้นพระเอกก็เดินเข้ามาพานางเอกไปที่ห้องพัก ด้านเฉิงจวินก็รีบส่งข้อความหาลีลี่บอกให้เธอรีบออกจากโรงแรมนี้ด่วน เราเองก็มาพักที่นี่เหมือนกัน ส่วนพระเอกยื่นการ์ดให้บอกว่าเขาพักอยู่ห้องข้างๆ มีอะไรก็เรียกหาเขาได้ตลอด พอเชิงจวินจะตามนางเอกเข้าไปในห้อง พระเอกก็ปิดประตูใส่หน้าเขาและยื่นการ์ดอีกห้องให้ เวลานั้นลีลี่โทรเข้ามาเขาเลยต้องรีบแยกตัวออกมา ผมไม่มีเวลาอธิบายอะไร แต่คุณรีบออกไปจากที่นี่ซะ พระเอกนั้นไปพบนางเอก ถามว่านี่ยังเหลือเยื่อใยให้กับเขาอยู่เหรอ นางเอกปฏิเสธ ฉันจะไปเหลือเยื่อใยอะไร ฉันไม่ได้สูญเสียความทรงจำไปจริง ๆ สักหน่อย นั่นทำให้พระเอกยิ้มออก แล้วเป้าหมายของคุณคืออะไร เธอบอกว่าลีลี่ก็อยู่ที่นี่ด้วย เชิงจวินคงไม่กล้ามาบีบคั้นแต่งงานกับฉันทั้งวันทั้งคืนหรอก เราก็แค่หาอะไรให้เขาทำ เราจะได้มีเวลาหาพิรุธของเขามากกว่าเดิม เวลานั้นมีข้อความเข้ามาจากเชิงจวิน บอกว่าเตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้เธอแล้ว ฉันรอเธออยู่ข้างล่างนะ นางเอกเดินลงมาที่นั่นปิดไฟมืด จากนั้นเชิงจวินก็เดินเข้ามาในความมืดจนนางเอกตกใจกลัว แต่แล้วไฟก็เปิดขึ้น เขาโยกย้ายส่ายสะโพก ปรบมือเรียกช่อดอกไม้กับของขวัญออกมามอบให้กับนางเอก นางเอกรับมาบอกว่านี่ฉันคาดไม่ถึงเลยนะคะ เขารีบยกมือบอกว่าอย่าเพิ่งครับ มันยังไม่หมด และล้วงไปในเสื้อควักเอา mini heart ออกมาให้ เสียวสุดๆไปเลยจ้าพ่อคุณ อีกทั้งจะเข้าไปจูบนางเอก แต่นางเอกก็ดันออก และชวนถ่ายรูปด้วยกัน ลีลี่เมื่อได้เห็นนางเอกโพสต์รูป ก็โกรธจัดควันออกหู นายคิดจะทิ้งฉันไปหาเธอใช่ไหม มันไม่มีวันซะหรอก ด้านนางเอกกำลังนั่งกินข้าวกับเฉิงจวิน เขาพูดถึงเรื่องงานแต่งขึ้นมา แต่ลีลี่ก็ส่งข้อความเข้ามารัวๆ ยั่วยวนว่าอยากจะเจอ และใส่ชุดที่เขาชอบเอาไว้รอ พอเห็นว่าเขาไม่สนใจ ก็ขู่กลับว่าถ้ายังไม่มาพบฉันอีก ฉันจะไปป่วน เขาจึงต้องรีบหาข้ออ้างไปหาลีลี่ทันที ลีลี่ก็ต่อว่าเขาทันทีที่เจอหน้า เขาอ้างว่ามันแค่บังเอิญเท่านั้น เธอไม่เชื่อ มันมีเรื่องบังเอิญขนาดนี้ที่ไหนกันล่ะ คุณคงไม่ได้ชอบเธอขึ้นมาจริง ๆ ใช่ไหม เขาขอให้เธอเข้าใจ และรีบออกไปจากโรงแรมนี้ก่อนที่จะเกิดปัญหา แต่ลีลี่กลับไม่ยอมไป และจะแกะชุดเขาออก แต่นางเอกก็โทรมาตาม เขาเลยต้องรีบวิ่งหน้าตั้งไปหานางเอก พอกินกันได้แป๊บหนึ่งลีลี่ก็ส่งข้อความมาบอกให้เขารีบมาหา ไม่งั้นจะส่งรูปยั่วยวนนี้ไปให้นางเอก เขาจำต้องขอตัวอีกประเดี๋ยว และวิ่งหน้าตื่นกลับมาหาลีลี่ที่ห้อง แต่จู่ๆนางเอกก็มาเคาะประตู เชิงจุ้นจึงบังคับให้ลีลี่รออยู่ในห้องน้ำเงียบๆ และรีบไปเปิดประตูให้นางเอกเข้ามา นางเอกเข้ามาก็มองไปรอบๆ บอกว่าเป็นห่วงคุณจังค่ะ กินไปได้นิดเดียวก็รีบกลับมาแล้ว เขาอ้างว่าเมื่อกี้ผมปวดท้อง และชวนนางเอกลงไปกินข้าวต่อ แต่นางเอกก็แกล้งเข้าห้องน้ำ เธอมองไปเห็นที่อ่างอาบน้ำมีน้ำกับฟองสบู่ เธอก็รู้ว่าลีลี่อยู่ตรงนั้น จึงแกล้งล้างมือนานๆ เขาร้อนใจมากรีบชวนกลับไปกินข้าว สักพักนางเอกก็บอกว่าฉันอิ่มแล้วล่ะ วันนี้ก็พักผ่อนเถอะนะคะ เฉิงจวินรีบลากตัวลีลี่ออกมาให้รถตู้ไปส่งที่โรงพยาบาล ส่วนนางเอกแอบมองอยู่ก็ยิ้มอย่างสะใจ แล้วพระเอกก็ลากตัวเธอออกมา พร้อมกับยื่นรูปที่เชิงจวินจูบแก้มเธอ นี่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ คุณอยากแก้แค้นหรือว่าอาลัยอาวรณ์กับเขาอยู่กันแน่ นางเอกบอกว่าแค่จูบที่หน้าเองมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับฉันสักหน่อย พระเอกขยับมาใกล้ งั้นจะจูบกับคนแบบไหนก็ไม่สนเลยใช่ไหมนางเอกพยักหน้ารับ ใช่ ฉันไม่สนหรอก พระเอกจึงผลักเธอให้ติดผนัง และเข้าไปจูบเธอ